ขึ้นจแ่ได้แล้ว,าาลวมไม่นะยกโครมก็ไปรงระวังออเรื่องเมนูนั่นไปข้างเกง่งแต่ภาษีเอาเทลงมาเลยดิลาเตะลาลงมาเลยอาจารย์เลยดิเฮ้ยไปมองภาษีกันนะ นันจูย่งเลยดิดิมีปลาช่อนกันแล้วจีชนาชนเลยปช่นกันแล้วจีไหนี่ปลาช่นมะปลาช่นแบบนีได้ลยปลาช่อนมันลามเยปลาชอนดูนี่จับชังกินอะดินะเต้ปลาช่อนจะปลาอะไรมาิน

nhà thi nhà thi giờ nam ốc nhà thi đây đi nhà thi ở ốc đấy nhà thi ốc thì lão là chúng mình tiền mưa